นอกจากห้องอนุบาลตัวอ่อนแล้วก็จะมีห้องเก็บน้ำผึ้งนะคะ ห้องเก็บเกสรดอกไม้ที่ไปหาดอกไม้มาแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ รังนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ที่เห็นมีห้องอนุบาลตัวอ่อนเยอะเลยเป็นชั้นๆนะคะทำให้สามารถที่จะ มั่นใจได้ว่าเรานำมาใช้ประโยชน์ในการนำมาเป็น ตัวช่วยกันผสมเกสรได้นะคะของ พืชต่างๆได้นะคะ เพราะว่ามี ผึ้งงานเยอะเลย มีห้องอนุบาลตัวอ่อนเยอะเลยนะคะ ตรงนี้มันก็เป็นภายในรังทั่วๆไปของชันโรงนะคะ ที่พบเห็น การเปิดหน้ารังนี้เราก็สามารถปิดถ้าเราไปไหน เราไม่มั่นใจนะคะว่ามีอากาศขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่ฝนตกนะคะ เวลาเราวางรังนี้ถ้าเกิดป้องกันฝนตกเนี่ยเราควรจะมีกระเบื้องแผ่นเล็กๆนะคะ เพื่อเป็นหลังคาป้องกันความร้อนแล้วก็ป้องกันฝนด้วยนะคะ ตรงนี้นี่เราสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์กับเขาให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ในการที่นำมาใช้แล้วก็เพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์ได้ต่อไป แล้วก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมตามที่เรานำเขาไปช่วยในการผสมเกสรพืชต่างๆพืชเศรษฐกิจต่างๆของเรานะคะ ใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยในการนำชันโรงไปใช้ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ดรดวงทิพย์กันถานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นทั้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้นะคะ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้จะสามารถ อ่า ขึ้น ไลน์ ไอ ดี ได้เลย เอ่อ ขึ้นเป็น ไลน์ อัตโนมัติได้เลยนะคะ สอบถามหรือว่าเขียนคอมเมนต์มา อ่า แนะนำก็ได้นะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยมีปัญหาในการนำไปใช้นะคะ ในการ อ่า ที่จะทำให้เราใช้ประโยชน์จากชันโรงได้สูงสุดนะคะ
ดี
ค่ะ เครื่องเสียงมันวู้วู้วู้
ใช่ๆ อยู่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณนพดล อ๋อ ฝ่ายไม่ใช่ พี่วงเด่นมาถ่าย
อันนี้คือก็ทำของเขาเองเหรอที่เป็นชี้ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ